สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมพี่น้องก็ที่เป็นคลิปที่มารีวิวที่พักให้เบิ่งนะครับผมว่ามันเป็นจังไดนะครับผมแล้วก็เขามีอีหยังให้แน่นะครับผมพี่น้องนะครับผมไปเบิ่งนำกันเลยครับผมนี่นะครับผมพี่น้องอันนี้ก็เป็นบ้านพักผมที่ผมอยู่นะครับผมก็อยู่นำกันสองคนนี่พี่น้องมันก็มีอยู่สองห้องนอนนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนผมอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนหมู่นะครับผม ส่วนอันนี้ก็อยู่นำกันสี่คนพี่น้องก็มีสี่ห้องห้องละคนนะครับผมนะ นี่นะครับผมแต่ผมจะพาเบิ้งบรรยากาศรอบๆก่อนว่าเขามีอหย่างให้เนี่ยนะครับผม <coughs> ส่วนบ้านผมนะครับผมก็สิมีเอ่อเคียงปั้นให้เคียงนึงนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็ใส่แต่หลังนี้นะครับผมส่วนหลังของไอ้เพิ่นนี่ก็มีให้นะครับผมแต่ว่าก็ก็อยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับผมพี่น้อง ก็สิมีให้หลังละ ถ้าอยู่ร่วมกันหลายคนก็สิมีสองเครื่องอหย่างประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง เนี่ยอันนี้ก็สิเป็นโซนทางหลังนะครับผมส่วนนี้กับเปตกี้ก็มีคนไทยอยู่อยู่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้บ่มีคนอยู่แล้วเขาไอ้บ่เอาคนเข้ามาแล้วนะครับผมนะหลังนี้ก็ปล่อยห่างอยู่นะครับผมปล่อยล่างอยู่นะครับผมพี่น้อง ส่วนมาทางนี้ก็สิเป็นห้องครัวนะครับผมเนี่ยห้องครัวเขามีอหย่างให้แน่นะครับผม เดี๋ยวผมสิ เว้าสู่ฟังครับผมปิดพัดลมกัน ส่วนห้องครัวนะครับผมพี่น้องเขาก็สิมีตู้เย็นให้ตู้นึงนี่ อันนี้ตู้เย็นที่เขามีให้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ตู้เย็นเขาอันที่เขาจัดหาให้นะครับผมพี่น้องแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีไมโครเวฟอันนึงแล้วก็มีหม้อหุงข้าวอันนึงแต่ว่าผมอยู่ด้วยกันสองคนก็เลยแยกกันกินก็เลย เอาเอาของรุ่นพี่เพื่อที่เพื่อนกลับบ้านแล้วก็เลยเอามาใส่คนละหม้อนะครับผมพี่น้อง ส่วนมากมันจะเป็นสองคนต่อหม้อนะครับผมนะถ้าผู้ใดมาไม่อะ สองคนจะได้หม้อนึงเนี่ย มีหม้อหุงข้าวมีไมโครเวฟมีตู้เย็นนะครับผมแล้วก็ สิมีพวกเขียงนี่เขาก็มีให้ได้พี่น้องเป็นเขียงควานนี่เขามีให้เบิดที่เป็นเขียงเป็นซ่อนเป็นซ่อมเป็นตะเกียบมื้อนี้เขามีให้เบิดที่เป็นตะหลิวมื้อนี้แล้วก็ที่เป็นหม้อหม้อแบบนี้นะครับผมก็จะได้หม้ออันนี้ หม้อนี้อันนึงแล้วก็จะได้กระทะอันนี้อันนึง นะครับผมแล้วก็ที่มีมีดบางให้พร้อมนะครับพี่น้องเขาก็ที่มีมีดบางให้หน่อย นี่ครับผมมีดบางก็ที่ประมาณสองดวงนะครับผม แล้วก็ที่มีหม้อหม้อว่าหม้อต้มหม้อแกงให้พร้อมนะครับผมพี่น้องนะ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหม้อหม้อต้มหม้อใหญ่อีกน้อยจะเป็น รถไอ้ยนขนาดมาอีกน้อยจะเป็นหม้อแกงสินะครับผมเนี่ย นะครับผมเขามีให้ครบเบิดพี่น้องเคียงขวาเคียงอย่างนะครับผมสำหรับที่ผู้ใดสิมาใหม่ก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าได้อีหยังจังใดแน่นะครับผมแต่ว่าโคกนี่เขาต้องซื้อเองเด้อ นี่ครับผมก็ที่มีเตาแก๊สให้นะครับผมเตาแก๊สก็ที่มีไว้ว่าเป็นพวกปิ้งย่างได้พร้อมพี่น้องนี่ ปิ้งย่างในโตได้เลยนะครับผมพี่น้องนี่ก็มีแก๊สอยู่สองหัวนะครับผมกระทะอยู่นำกันหลายคนก็ที่มีแก๊สสี่หัวนะครับผมพี่น้องก็จ้างหลังที่ว่าอยู่นำกันห้าหกคนสิก็ที่มีเตาแก๊สนี่สี่หัวนะครับผม แล้วก็เขาก็ที่เพิ่มหม้อเข้าไปอีก คล้ายๆว่าหม้อนี่เขาจะให้แค่ว่าสองสองคนต่อหม้อด้วยพี่น้องเนี่ยพวกเคียงควานนะครับผม นั่นก็จะเป็นตู้เครื่องปรุงผมนะครับผมเครื่องปรุงซื้อมาแต่ใสนะครับผมเครื่องปรุงสมัครก็ซื้อตามรถไทยนะครับผมพี่น้องที่เป็นน้ำปลาที่เป็น ซอสปลาดงปลาแดกมื้อนี้ครับผมพี่น้องซื้อนำรถไถเบิดเลยนะครับผมผงชูรสผงชูรสมื้อนี้ครับผม ลูกดงรสดีมื้อนี้นะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผม นี่แหละครับผมเคียงควาก็ที่ประมาณนี้เนาะก็ที่เป็นพวกถ้วยพวกจานเขาก็มีให้เบิดซุอย่างนะครับผมพี่น้องหรือว่าผู้ใดบ่อยากให้ก็ไปซื้อเอาก็ได้ทานมันว่าเขามาแล้วมัน มันบ่พอใส่อย่างจังซี่ก็ไปซื้ออยู่ร้านในร้านร้อยเยนนะพี่น้องทุกอย่างหนึ่งร้อยเยนนะครับผม ไปยังผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะเห็นบ่ ส่วนมาทางนี้ก็ที่เป็นอ่าห้องอาบน้ำนะครับผมพี่น้องที่เป็นห้องอาบน้ำก็ที่มันไม่แย่หรอกครับผมเนี่ยมันก็โดนนั่นแหละเบิ่งสีมันลอกออกเบิดแล้วผมทำความสะอาดดูหลายนะครับผม นี่ครับผมที่เป็นห้องอาบน้ำนะครับผมพี่น้องนี่ นี่นะครับผมก็เป็นก็มีน้ำอุ่นน้ำเย็นให้พร้อมนะครับผมเนี่ยของผมนี่มาตรงนี้เป็นน้ำเย็นเด้สีแดงนี่ก็จะเป็นน้ำอุ่นนะครับผมเนี่ยพี่น้องก็ที่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย นี่ครับผมห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำห้องครัวที่อยู่นำกันเลยนะครับผม ส่วนของผมเนาะนี่ครับผม ปึ๊บวันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับผมบัดนี้นะ ปึ๊บนี่ก็จะเป็นห้องผมนั่นนะพี่น้องนี่ นี่ครับผมห้องผมก็ติดติดห้องครัวเลย นี่นะครับนี่จะเป็นห้องนอนนะครับเขามีอย่างให้เนี่ยนะครับผมห้องนอนก็มี มีแอร์ให้นะครับผมพี่น้องกับปรับแอร์อุ่นแอร์เย็นได้นะครับผม นี่ครับผมแอร์เย็นแอร์อุ่นนะครับตอนนี้ก็เปิดแอร์อุ่นอยู่ดิเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่เย็นนะพี่น้องว่าฝนตกเนาะ ดึกมาแล้วมันหนาวนะเวลาเปิดแอร์เย็นนะครับผม ก็สิประมาณนี้แหละห้องนอนนะพี่น้องนี่ นี่ครับผมเนี่ยเขาก็บ่มีอย่างให้เด้ก็มีพวกที่นอนผ้าห่มผ้าเกียร์ให้เบิดนะครับผม เพราะว่าผ้าห่มพวกที่นอนนี่ผมผมเก็บห้องผมยัดใส่ตู้ไว้เบิดอยู่ครับผมก็จะเป็นที่นอนผม เขาก็มีเตียงให้อยู่นะครับผม มีเตียงบางทีก็เป็นเตียงสองชั้นนะบ่ล่ะก็ถ้ามาปีหนึ่งฮอดปีสองที่ได้อยู่ร่วมกันห้องละสองคนเขาก็จะเป็นเตียงสองชั้น เตียงสองชั้นนอนนอนชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยนะพี่น้องห้องละสองคนเด้คันถ้าผู้ใดมาไอ้มาปีแรกปีหนึ่งฮอดปีสองเนี่ยที่ได้อยู่ร่วมกันห้องละสองคนนะครับผมก็ถ้าปีสามแล้วก็ต่อปีสี่ปีห้าเขาก็สิแยกออกมานะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้นะครับผมนะ นี่แหละห้องนอนนะครับผมนะ ก็ถือว่ามันก็กว้างอยู่ห้องผมอยู่ก็กว้างดีอยู่เด้ นี่นะครับผมเนี่ยอันนี้เป็นห้องนอนนะครับ ส่วนมาฝั่งนี้นะครับพี่น้องก็เป็นประตูหน้าบ้านนี่เนาะ อันนี้ก็สิเป็น อ่างล้างหน้าน้อยๆครับผมพี่น้องก็สิเป็นห้องน้ำนะครับผมนะพี่น้องนี่ บ่มีแนวซีดบ่มีหยังได้ใส่เสื้อสูอย่างเดียวนะครับผมพี่น้องนี่ห้องน้ำก็สิประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมพี่น้อง ถือว่าถือว่าดีถือว่าสะดวกสบายอยู่นะครับผมพี่น้อง ผู้ใดมาก็ได้ ถ้ามันก็แล้ว มันก็แล้วแต่หม้องพร้อมนะครับผมบางหม้องมันก็บ่คือกันเนาะแต่ผมสิพาไปเบิ่งไอ้ของเฮียนหลังนี้นะครับผมพวกเคียงปั่นนะพี่น้อง นะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าหลังฝั่งพุ่นก็เป็นของคนไทยอีกเด้พุ่นน่ะสองหลังหลังคาแดงๆโอ้นะครับผมก็เป็นบ้านพักคนไทยอยู่นะครับผมพี่น้อง แล้วสิพาย่างไปเบิ่งนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นถังแก๊สนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผม เนี่ยก็จะเฮียนหลังอย่างครับผมพี่น้องก็มีเครื่องซักผ้า อยู่สองเครื่องนะครับผมฝั่งนี้ก็สองห้องฝั่งนี้ก็สองห้องกับเครื่องนี้ส่วนเฮียนหลังนี้อยู่รวมกันห้าหกคนพอดีนะ ก็สิมีอันนี้ เครื่องซักผ้าสองเครื่องนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมพี่น้องถ้าเขาได้อยู่รวมกันหลายคนก็สิเพิ่มอันนี้เข้ามานะครับผมหลังบางแง่นี้หลังนี้ก็เลยครับผมเนี่ย นี่นะครับผมมีคนอยู่กับบุญละ นี่นะครับผมเนี่ย นี่นะครับ คุณ พากันปลูกผักเต็มอยู่พี่น้องนี่ ปลูกผักไว้ได้กินหน้าร้อนเพราะว่าญี่ปุ่นมันเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับผมพี่น้อง ฝนตกพี่น้องบรรยากาศก็ดีนี่ครับผม ส่วนโรงงานกับบ่ไกลดอกครับผมพี่น้องโรงงานกับม่องพักก็เด่นนะครับผม โรงงานกับม่องพักกับบ่ไกลดอกนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมย่างไปนี่ก็เป็นโรงงานนะครับผมพี่น้องนี่แต่ว่าก็ต้องได้ย่างอ้อมไปเข้าทางหน้าตามที่คลิปผมที่ผมถ่ายให้เบิ่งนะครับผมถ้าเขาก็มีจักรยานให้คนละคันด้วยพี่น้องแต่ว่าบางม่องก็ได้ดีดีเด้บางม่องก็ได้ห่างๆเสียจักรยานนะพี่น้องโอ้ผมว่าเป็นจักรยานเกียร์ดิ จักรยานธรรมดานะครับผมเนี่ย ได้จักรยานคนละคันนะครับผม นี่แหละ ก็สิประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องเนี่ยที่ได้นะเนาะว่าเขาได้ให้อหย่างนี้เคียงส่งเคียงไส้ก็มีสุยางนะครับผมโล เคียงไส้เคียงเสียก็มีสุยางนะครับผมพี่น้อง มันก็ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีเด้ผมก็ว่าเลย อาจจะพาเบิ่งผู้ใดอยู่นี่วะ เห็นไหมฮะ โอ้ทำไร
ทำกับข้าวครับ
โอ้เอาจ้าได้ไปหันบ่
บ่แล้ว
นี่นี่ครับผมก็จะเฮียนหลังนี้นะ
ไปยัง
อยู่รวมกันหลายหลายคนเนี่ย
ใส่มาโลรองเท้าน่ะ
ก็สิได้อันนี้สองอันเนาะเตาแก๊สนะครับผมนะ เมื่อคืนเฮียนผมเด้คันบ้านผมจะได้อันเดียวเนี่ย อันนี้มันกันคนก็ห้าคนบ่หกคนเนาะ
โอ้ยตะกี้
โอ้โหโถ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  นี่ครับผมเนี่ย ตู้เย็นก็ ตู้เดียว
ซื้อเอาเนี่ยตู้นั่นซื้อเอาเออ
ตู้นี้ซื้อเอาเขาให้สองตู้เป็นบ่
อืม
ตู้เย็นสองตู้เด้พี่น้องตู้ใหญ่กับตู้น้อยนี่ตะกี้มันมีสองตู้ใหญ่เนาะบ้านหลังนี้เนาะ โอ้ว่ามันไปหาหน่อไม้นำเขาเนาะ
บ่ไปแล้วขานเนาะ
บ่ โอ้ได้อะไรกินนะต้นครับ
ไปยังไปตามคนมานี่ไหม
ผัดหมูครับ โอ้เสียบไปวะ
อ๋ออยู่เองเราได้ใจ
โอ้ยเอาเว้ย บ่เห็นเนาะ
ไปแล้วเด้
บ่
เอาไป ถามตัวเลยว่ามีบ่โอ้วะ
บ่ มีอยู่
เลยมาใส่เลย
บ่บ่ใส่ก็บ่แซ่บแล้วบ่ใส่ผมก็รีอาจารย์ นี่แหละครับผมพี่น้อง บรรยากาศวันหยุดเนาะก็พากันเฮ็ดน้ำกินไว้ได้กินเด้ บางคนก็มื้อนี้วันอาทิตย์นะว่าหรอบางคนเข้ากะเช้าก็เฮ็ดน้ำกินไว้จังซี่นะครับผม นี่นะครับผมพี่น้องนี่ เราที่พารีวิวเบิ่งเลย ส่วนมากก็จะเป็นม่องจอดจักรยานบ้านของผมนะครับผมในสองหลังนี่สามหลังเนี่ยจอดนำกันนะครับผม เบิ่งจักรยานแต่ละคันรถพี่น้องห้างกว่าคักครับผมทางอื่นได้จักรยานไม่เด้อ เป็นเกียร์พุ่นนะครับผมพี่น้องอันนี้จักรยานธรรมดาครับผมเบิ่งรถ <laughs> ขี้ไล่ว่าโรงงานของผม ฝนตกพี่น้องได้ตากผ้ายุ่งซี่แล้วครับผมเนาะมื้อนี้ ตากข้างนอกไว้เลยฝนเป็นยางย่อยๆเยอะ นี่นะครับผม นี่ก็เป็นพัดลมแอร์ มารอบๆก็อยู่หกนี่สิล่ะพี่น้องมันฝนตกบ่ได้เมียนใช่แรงก็สิไปทิ่มขยะเผาได้อยู่นี่ก็สิเป็นเอ่อ ถังแก๊สของผมก็อยู่นี่นะครับผมบ้านหลังนี้ก็บ่มีคนอยู่เด้พี่น้องเป็นบ้านร้างอยู่ เป็นตาย้านอย่างนี้ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นสวนผักของคนญี่ปุ่นนะครับผมเนี่ย เนี่ยนะครับผมพี่น้องสวนผักของยายญี่ปุ่นที่เราเก็บให้ผมดีๆล่ะป๋อทางพูนฟ้ามือตึบเลย อันนี้ก็เป็นหอของโรงงานนะครับผมพี่น้องตะกี้ก็มีคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นอยู่อยู่ดอก แต่ว่าเขาว่าหอมันเก่าแล้วเขาย่านมันถล่มมันพัง เขาก็เลยเอาคนย้ายออกไปอยู่อีกหอหนึ่งนะครับผม หอของไอ้ไอ้ ไอ้จาหลอดนะครับผมพี่น้องหอนั่นนะครับผม นี่แหละครับผมพี่น้องมันก็สิประมาณนี้แหละก็สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวให้เบิ่งนะครับผมว่า มองอยู่มองเสาเป็นจังไดนะครับผม ก็ก็จังผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหั่นแหละครับผมก็ได้อีหยังแหน่มาใหม่ๆเนี่ยเขาให้อีหยังจังใดแหน่นะครับผม ก็ได้ส่ำนั้นนะครับผมพี่น้องก็มีทุกอย่างหั่นล่ะ เคียงโคงเคียงขวามีซุอย่างนะครับผมที่หลับที่นอนจังซี่มีเบิดนะครับผมหม้อแหกแตกกระโปมื้อนี้เป็นมีดเป็นถ้วยเป็นจานจังซี่ก็ได้เบิดนะครับผมเขามีให้เบิดซุอย่างอยู่นะครับผม ก็บ่ต้องเตรียมอิหยังมาดอกพี่น้องเอาตั้งแต่ไอ้เครื่องปรุงเฮามานะครับผมพี่น้อง เครื่องปรุงเขาบ่มีให้เด้นะครับผมส่วนราคานะครับผมราคาที่ผมจ่ายแต่ละเดือนเนี่ยของผมนี่ตกคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับผมพี่น้องนะ ค่าเช่านะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนต่อเดือนเด้ อันนี้ก็คือว่ายังบ่ทันได้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าอิหยังเลยพี่น้อง ถ้าคิดเป็นเงินไทยเดี๋ยวผมจะคิดเป็นเงินไทยให้เบิ่งนะครับผมว่า ค่าเช่าบ้านเนี่ยมันเดือนนึงมันตกเท่าใดนะครับผมตอนนี้เรทเงินยี่ ยี่สิบสี่บาทนะครับผมพี่น้องคิดเรทเงินตอนนี้เลยเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยน คูณ ศูนย์จุดสองสี่ เนี่ยครับผมตกเดือนละ สามพันหกร้อย ต่อคนนะครับผมพี่น้องสองคนอยู่นำกันของผมก็ที่ตกประมาณ ประมาณเท่าไหร่นะพี่น้อง สามพันหกร้อย บวก สามพันหกร้อย ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นะครับผมพี่น้องถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วนะสองคนอยู่นำกันนะ เจ็ดพันสองร้อย เป็นเงินญี่ปุ่นก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับผมพี่น้องค่าที่พักเด้ครับผม แต่หลังนี่เสียซ้ำกันเบิดนะครับผมพี่น้องเพราะว่าที่อยู่จากคนนะครับผมก็คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะครับผมอันนี้ก็บ่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สเท่านะครับผมก็แยกต่างหากนะครับผมพี่น้อง เอานะครับผมพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิบ่มีอหย่างหลายก็เป็นคลิปรีวิวที่พักให้เบิ่งแล้วก็ ว่ามาใหม่ๆว่าตอนมาใหม่ๆนี่เขามีหยังให้แน่มีเครื่องครัวมีอหย่างให้บ่อหยังจังซี่บ่นะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมพี่น้องก็เป็นคลิปการใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับผมผู้ใด บ่รู้รสชาติผู้ใดอยากมาผู้ใดยังบ่ฮู้ผู้ใดยังบ่เคยมาก็ มาลองเบิ่งนะครับผมพี่น้องการใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับผมมันก็บ่แม่นเรื่องยากแล้วมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับผมแล้วก็มันก็อยู่ที่ว่า เฮาสิเลือกใช้ชีวิตแบบใดนะครับผมแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับผมแต่ละคนก็กินง่ายอยู่ง่ายแต่ละคนก็กินยากอยู่ยากแน่ก็ปะปนกันไปนะครับผมเว้าเรื่องเงินเดือนเรามันก็บางหม้องก็ได้หลายบางหม้องก็ได้น้อยก็ปะปนกันไปคือกันนะครับผมเอาจังไหนแล้วผมก็ฝากทุกคนกดติดตามผมนำในเด้อครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอิหยังผู้ใดอยากถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าที่ทักเข้าไปในเพจ Facebook ม่อนซัง ชาแนล ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมพี่น้องสามช่องทางเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ